คุณ
ดวงใส่ให้อ้อองค์ปู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
ด้วย
ตอนนี้เรามาแกะแผ่นทองกันนะคะ
ใส่ให้แล้วนะครับ อันนี้คุณแม่
นี่นะคะ อันนี้นะคะก็
คุณ กฤษณาคุณกฤษณานะครับ
อันนี้นะคะ ส่งคุณคุณสศินันนะคะ
ครับ เนี่ย
คุณสศินันนะคะก็ถึงแล้วนะคะ
ผมจะเตรียมอุปกรณ์
แผ่นทองนะคะ อนุโมทนาค่ะ
ทางนู้น
โอ้อันนี้เยอะมาก
สาธุค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้นั้นมัดมาเลยเนี่ยเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มัดมาเลย
ตอนนี้ลุงก็
แกะแล้วนะคะคุณมา
อยู่ด้านหน้านะคะ
เอา
อะไรเหรอ
ลุงทอง
ฮะ
มาไง
ลองมาเหรอ
อุ้ย
มานี่เร็ว
วิ่งมาตั้งแต่ตอนไหนนี่นี่นี่
มานี่เร็ว
อ้าวลุง
คุณบรรจง
โอ้โห อาบน้ำวิ่งมา
ลุงคะ
เละเลย
แล้วมาจากไหน มาจากไหน
นู่น
เอาออกนะ
อ้าวเหรอ
มันโดดลงแล้วเนี่ย
เอาออก แยกไว้ต่างหาก
โอ้
โอ้โหเละเลยอ่ะ ตายแล้วมนเอ้ย
ไม่รู้ตัวนะเนี่ย
แม่ไม่รู้นะเนี่ย
นี่นะ นี่นะคะ แอดชัยนะ มาแล้ว
มนเอ้ย
ถุงทองจอมซ่าจริงๆ
ออกมาได้ยังไงวะ
ดีนะแอดชัยเห็นก่อน แสดงว่าวิ่ง
ถ้าไม่งั้นเหลือแต่ชื่อนั่นน่ะ
แสดงวิ่งตาม
ถ้างั้นเหลือแต่ชื่อ ไอ้นุ่งงับไอ้ มิก มิกกี้งับคำเดียวนั่นแหละ
อันนี้เราก็เอาไว้เก็บได้นะ
เสร็จหมดแล้ว นะคะ เอฟ ซี นี่แกะออกแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้อันใหม่นะคะไม่รวมอันเดิมนะคะทุกคน
เพิ่งรับมาเมื่อวานนี้
อันนี้คือพัสดุที่เพิ่งรับมาเมื่อวานนะ แล้วแกะวันนี้เพื่อที่จะนำไปเท
จะเอาไปใส่
นี่นะคะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกะ
ความจริงแกะวันต่อวันเนาะมาวันนี้แกะอีกวันนึงเอาไปใส่เลยดีเนาะ
ใช่ค่ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันจะได้ไปเต็มห้องเนาะ
อืม
ไม่ได้เรามานั่งแกะอู้เต็ม
ก็ เราก็ให้ลงดูก่อนเนาะว่าเราจะแกะนะให้ลง
เดี๋ยวนะ
โอ้
อนุญาตก่อน
เดี๋ยวเรารอจ่าเอ็มที่นี่กันพี่น้อง
ไปให้บ้าน
สวัสดีลุง
เมื่อวานว่า
ฮะ
แกะหมดแล้วแกะหมดแล้ว
ไงนะแม่มาสอนพูดว่าไงเมื่อวาน
นะครับ
กองดำ
ว่า
เจ้าคือหนาบูเท อืมอืม
คอยบริคอยกินเค้กบ่คอยกินเค้กบ่อิ่ม
อีเกียงบ่อิ่ม
คอยกินเค้กบ่อิ่มคอยบริกินเค้กสตรอเบอรี่
โอ้ Happy Birthday นะคะ ใช่วันนี้ไหม
To you เมื่อวานค่ะ
แฮ อ้าวเหรอ Happy birthday to you
ไม่
Happy
เอาพี่ไปแล้วค่อยๆบอก
birthday to you
เพิ่นบุญเขา
ว่าสัญญาณบาป
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้
จากที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสดงว่า
แม่มาต่อยมีความสุขนะคะขอให้รวยๆเฮงๆปัง
เราต่อมาอยู่ตรงนี้มันจะได้สัญญาณ
ๆ นะคะสาธุ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่เฟื่องขอบคุณค่ะแม่ไทยบ้าน
นี่นะคะ ก็วันคล้ายวันเกิด อ่า แม่มาต่อยเมื่อวานนะคะเราก็คิดว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้ รู้สึกจะจำแบบ
เดี๋ยววันนี้เรา
ทีโอทีเนาะ
อ่า จำวันเกิดของคนอื่นผิดเสมอนะ
ได้สายนี้ไหมนี่
พ่อปู่โทรมาว่าฝากปลามากับจ่าเอ็ม
ใช่ครับสายสายนั่นครับ สายโซลาร์เซลล์ไม่ไม่ได้
อืม
ลุงเอา
จำครับยังไม่มี
โอ้ยังไม่
ไปบ้าน
การเดิน
จำเลยเนาะ
ด้วยปรากฏว่า
อ๋อค่ะ
เอาไปกินนี่แหละ
ไม่มีการจำ
ปลาเดินทาง
อืม
เฮ้อ
อยู่
แล้วต้มกินนี่แหละ
พ่อมันกี่ตัวนะ
นี่ครับกองดำนะครับเอฟซี
อะไรนะ
ลุงบอกเอาไว้ต้มกินอยู่นี่ละคนวะ
กองที โอ ทีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ห้าตัว
เออ มันสิเบิร์ด
อืม
ตากแหกกระแหกเฮ็ดซอยน้อยๆตากแดดแดดเดียว
ก็สร้าง
แมน
อ
ก็หาตัว
ตู้เย็นเนี่ยแช่เป็นน้ำแข็งเลย
ื มค่ะ
เออได้ เพราะว่าเรามีตู้เย็นอยู่เดี๋ยวจะ
อืม
ใช่
ก็สร้างดอกคอยตั้งใจแล้ว
เอ่อ แห่แห่แห่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็มา
คอยเสียเมื่อบ้านคอยตัวหนึ่ง
อื
แต่ต้องคั่วเด้อ
ให้ลุงตัวหนึ่ง
ม ค่ะ
ปูตัวหนึ่ง
ต้องคั่วซะก่อน
อ๋อค่ะ
ก็สามแล้วก็ไว้อยู่ครัวสอง
เอาไปใส่เลยใส่ที่ขายเลย
ค่ะ
เนาะพี่เฟื่อง
อืม ค่ะ ก็เอาที่
เอาไม่ใช่นี่หว่า
ความเหมาะสมนะคะ
พี่ชัย
ครับ
เจ้าไปไหนมา
ไม่เป็น
ก็คือทำไมเพิ่งเห็นเจ้า เดี๋ยวว่าเพิ่งมาจากบ้าน
เอาขอยกันหากันนอนตื่นว่าจังสี่แหม
อ๋อเจ้านี่เนาะ
<laughs>
อ่า
เอาอุปกรณ์มา
ไปแม่พ่อไปเอาอุปกรณ์
ทางแก๊สไปเปลี่ยน
เออ
เนี่ยนะคะ
ไปเฮ็ดเวียกคุณ
ทางแก๊สบานี่พี่น้อง
นี่นะคะก็เดี๋ยวลุงก็จะไป
อันนี้ไปไหนครับ
เอาไปเปลี่ยนแก๊ส
ทำงานนะคะ ก็ทีมยูทูบเบอร์นะคะ
โอ้ไป
ก็ไปทำงานกันนะคะ
ไม่เปลี่ยน
เอาพันเงินอ่ะ
นี่ไงร้านคานเงินไง
นี่ อืม
อัน
เดี๋ยวคายเงินก็ได้
ลุงก็หิ้วถังแก๊สไปแล้วนะคะ
อ่า
คานเงินเอาตัวนี้ไปไม่ต้องนะไม่ต้องเอาไป
อันนี้ไว้นี่บ่ครับ
ไอ้นี่มันเป็นถังนี่มันแข็ง
แม่เอาไปให้มาต่อยเปลี่ยนเลย
ปตทมันสิไม่ใช่พอ
เดี๋ยวเราก็
หือ
อันนี้ต้องใช้เติมเอา
จะไปทำงานนะครับพี่น้อง
อืมไปลูก
เอาอันนั้นไปโจ้ เอาไอ้ ตู้เชื่อม
โอ้เราเกือบจะลืมแช่น้ำแน่ะ
งานคือเงินเงินคืองาน
เกือบลืมแช่น้ำ
แก๊สนะครับ จะเอาไปทำงาน
ผมมาต่อกุญแจรถไว้ให้หน่อยด้วยยาแม่อยู่ในรถนะยังไม่ได้เอา
สปอร์ตไลท์ที่เอามาก็อยู่บนรถอ่ะ
ยา
อยู่บนรถลุงครับ
มีรถผมน่ะ
ครับเดี๋ยวเอาไว้เสียบตอนเย็นนะครับ
โจยายไปไหนโจ
ฝนจะตกไหมนี่เครื่องเชื่อมไปน่ะ
ตก
ตก
ไม่น่าจะเหลือครับวันเนี้ย
ตก ตกไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
กลางวันไม่ค่อยตก
ไม่เป็นช่วงเย็น
ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเนอะ
ตั้งแต่หกโมงเช้า
อืม
ต้องหอด
ทั้งรถติดทั้งฝน ใครมา
ตอนนั้นเขา
ๆอุปกรณ์
เนี่ยแดดออกเลยตกมาเลยเนี่ย นั่นแหละ
ใช่เดี๋ยว
เงาจะออกอยู่มันน่ะ
แดดออกแล้ว
บ่เห็นหนเงาเจ้าข้องวันนี้
โอ เงา เงาเงาออกแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาซ่องมันที่แดด โอ้ยซ่องไปเรื่อย
โอ
โอ้ไปเบิ่งเงาเงาเจ้า
้ ย เดี๋ยวโจแป๊บนึง
โอ้ยบอกเขาขาดไปแล้วโจ้เอ้ย ทำไมไม่ใส่ข้างหลังอะโจ้
บอกกันนะ แอกเอาวาง
แต่ที่จะใส่รถเข็นไว้เนาะโจ้เอ้ย
เออ
โจ้
เนี่ยครับ
เอารถเข็นนั้นลงมาไป
เห็นเลย
ไม่เป็นไรครับขึ้นแล้วครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็
มันจะขาดบอลนะเอาให้โจ้มันเข็นไป
มันมันเปื่อยตั้งแต่อยู่นู้นแล้วครับ
คลิปแรก
นี่ใส่ถังแก๊สไปด้วย
ตั้งแต่อยู่
ที่อยู่จำปาดงนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่
ยัง
หนัก
ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านเนาะ
มามา
ก็เอาไปทีเดียวแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้
ใส่ชุดมือด้วย
ลูกหนู
ในห้องอ่ะ
เอาไปตัดอะไรครับ
โอ้ยตัดเหล็กหรอวะ
ตัดโหโค้ย
ตัดกระดาษ ตัดกระดาษจะบ่แม่นละมั้งแล้วลังมือเอาออกไปใส่ไปด้วย
ไปมีดเอามาแล้วลุง
ฮะ
พี่ชายตัดโหโค้ย
อันโอ้ย ลูกหนู
เอามาให้แล้ว
ลูกหนูอยู่ใส่หนูโจ
อยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยวหาลูกหนูกัน
จะว่าได้เฮียนะ
เห็นบ่ลูกหนู
เอาไปตัดมันนั่นนะ
ใบ
ก็
ตัด
ใส่
กำลังเตรียม
เอาไปใส่มันนั่นนะ
ตา
ของ
แค่นี้แหละ
เพื่อที่จะไปเป่านะพี่
ไม่น่าไปแล้ว
เออนั่นละ
น้องนะ
ต้องหาพวกนี้ใส่ทับของแตกหมดนะใบ เตรียมลงงานแล้วครับ
วันนี้เตรียมงาน
ใส่นี่แหละ
ลูกชายก็หิ้วถังแก๊สไปแล้ว
อ้าวเปิดเรียนเข้ามา
โอ้ยไปแม่น้องปอนไปขึ้นรถเข็นคน ไปแล้วเพิ่นสิไปเป่าเหล็กพี่น้อง
ผมไม่ต้องเอาไปเลยเลย
ใส่ไปแล้ว
อันนี้ของใครไม่รับส่ง
มันแก๊ส มีอะไรอีกที่ต้องใช้ ปูนมาบ่ายสามเลย
โอเค
ปูนมาบ่ายสามเด้อตาพง
เออช่วงบ่ายมาเอาสักหน่อยบ่ายไม่เอา
นี่นะคะก็อ่ะ
โจ้เองก็เตรียมอะไรของอะไรที่มัน
นี่พี่กนก
ต้องใช้ไม่ครบหน่อยวิ่งไปวิ่งมา
พี่กนก พี่กนกการ
มาก
เออ
เจ้ายาเจ้ายา
ชื่อ เอฟ ซี มั่งครับ
ค่ะ เป็นชื่อของเอฟ
ไอเชิดช
ซ
ู
ตายจะโทรศัพท์เด็กจะโทรศัพท์
ีเอฟซีสั่ง เนี่ยนะคะก็อ่ะลุงก็
เบิ่งแต่หนังโป้
เอา
ถืออุปกรณ์กัน
ตึม
โอ้
ช่างไปแล้วนะคะ <laughs> เอ่อช่างพงนั่งเฉยเลย
นี้มีโยน โยนค้อนใส่ด้วย โอ้
<laughs> นี่นะคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะ
บ่ได้เสดิบสะดิ่งเลยเนาะเซย
กดไลค์กดแชร์
เอ่อ
กด subscribe ช่อง
ว่าซิ
น้องผมบอกว่าอัน
เฟื่องบุญชู Channel นะ
งก็หายบัดนี้
นั้นมันอันน้อยควานนี่มันน้อยไงมันนี่แน่สีเหลือง
คะอย่าลืม ทีพี Coffee ทีพี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
เล่นแต่โทรศัพท์
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ